ยงลำพัง สิ้นหวังเหมือนคนใกล้ตาย
เออ
เว้ายังบ่ออก อยากบอกความรู้สึกทางใจ แต่ก่อนเคยมี ที่ไพ่
ติบ
ไม่อายใครอยู่หน้าเวที
เออ
เคยมีกำลังใจ เอาทิปมาให้เป็นร้อยเป็นพัน
ภาษาจันเนาวังไหนจันเนา
มาบ่ทัน
ฮะ มาประทันเพลง
มโน
มาทันตอนจบ
เออ
บาดนั่นจงจุบที ตลกงี่เง่าเป็นหมาหัวเน่าริมทาง
เออฟัง
อยู่เพียงลำพัง
กูฟังกู ฟังกูระบาย
สิ้นหวังเหมือนคนใกล้ตาย เว้ายังบ่ออกอยากบอกความรู้สึกทางใจ แต่ก่อนเคยมีที่ไป ไม่อายใครอยู่หน้าเวที เคยมีกำลังใจ เอาทิปมาให้เป็นร้อยเป็นพัน
ขากเนาะ เราแต่งเพลงให้สูได้เงาะ เรายันสูบ่นั่น
เอามา
เอาว่า
เส
หาแต่ง
ลองให้ฟังกันดูว่า ถ้าลองถือใจโอนเอานี่เลย
เออ
ถ้าถือใจโอนเอานี่เลย
เออ
มาโอมา
500
500หนึ่ง
เอาท่อนฮุกเนาะ
ใช่นะ
ตอนฮุกเบิ้ง
พระเอกยุทธกำลังพูดและโฆษณา พ่อหลอดก็มาเป็นคู่ขา ไม่ห่าง
เออ
ยายแหลมยายเวอ ยายมอดมีแต่คนดัง
เออ
ดู
ไม่ผิดหวังเงาะน้อยยาวเป็นตะเบิง
โอ้
บู
ยเป็นไหนเป็นไหน
ก็บ่ถามนิกรน้อยไปไส
คักเถอะว่า
นี่ละมอง 500
เป็นไหน
นี่ละ500
เดี๋ยว
อร่อยโอนเลย
โอนโอน
เอาสาดไป
โอนโอนโอน
โอน
เอาสาดไปก่อน
เนี่ย
นะ
เอ้ยมีแต่คนหล่อ
ก็บ่ถามแล้วนิกรน้อยไปไส
นี่ก่อนน้อยก็สิโอนร้อยหนึ่ง
เอ อ คือยังไม่มีซื้อนี่ก่อนหน่อย
เออเออ
ฮะ
นี่ก่อนน้อย
เอานี่ก่อนหน่อยยังบ่มีซื้อป่ะนี่
บ่มีหมองแง
ขึ้นมาเห็นนั่นลืมไปเนาะ
โอ
ลืมไป้ลืม
ยแย่นี่ก่อนหน่อยเลยป่ะนี่
นี่ก่อนน้อย
มันเบิด
บ่มีหมองแง
เออ
เออ
เอาพี่น้องคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครับครับบทเพลง
ไม่ผิดหวัง
แหลมทองประเทศไทย
ซอย21
เอาฝากติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีก่อน
เงาะน้อย เงาะน้อยนี่ก่อนน้อย เจ้าไปตัวอย่างเรา
หาหมองเขา หาหมองแซ่บบ่ได้
พระเอกยศกำลังพูด และโฆษณาพ่อหลอดก็มา เป็นคู่ขาไม่ห่าง
มียาวไปตะเบิงน้ำเด้
หมอนี่ 200
เอามา 200แล้ว
ยายแหลมยายเวอ
ค่าแต่ง
ยายมอดมีแต่คนดัง ไม่ผิดหวัง นี่ก่อนน้อยเงาะน้อย มันเกินเนาะ นี่ก่อนอ้ายเงาะ
ตัดคำบอก
ครับสวัสดีครับ
ตัดคำบอกตัดคำบอก แต่งก่อนเนี่ยสารพัดมัน้ซื้อหลายคน
โอ ย
แต่งก่อนไม่ออกสารพัดซื้อหลายหลายเอาเขาจนได้เนี่ย
มีลอนพร้อมเว้ย
เอาซื้อกรรมการเอาซื้อผู้ใหญ่บ้านอบตเขาไปเบิดเนี่ย
โอ้
เอาเขาไปได้ไหม
มันบูดเจ้าของเนาะ
แต่งก่อนสารพัดยังไม่ออก ซื้อผู้ใหญ่ผู้กำนันซื้อนายกอบตเอาเขาไปลงล็อกปั๊บพอดีเลย แต่งก่อนสารพัด
โอ้แต่งให้ไฟกัน คือที่พ่อใจยีดอก บัดนี้จักได้กล่าว บัดนี้
โอ้ยไก่หายไก่ขาดงานก็ได้ตายตายสองมื้อนี่600 700
จบกว่าก็ยัง
กินข้าวกินขนมไหมแล้วพอตอนนี้กินน้ำอุ้มมาก่อน เอาทวนๆอยู่
ว่าปวดข้อเว้ยผม
โอ้ยปวดแขนแล้ว ปวดแขนแล้ว
เอาสาราน ข้าวหัวน้ำ
เอาเดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนว่ายอดได้หลายปานใด
โอ้ยบอกไทยเลยก่อน
บ่ไทยดอกสิเว้าลาวให้นี่ล่ะ เท่าใดก่อนหัวน้ำเท่าใดก่อน100
200หัวน้ำ200
อ๋อ100ก็พอแล้ว แค่อันนั้นซื่อๆแหม
เจ็บหันเจ็บนี่ก็สิได้แน่ตัวมื้อนี้ ได้น้ำมือ
เอา
เสีย
ค่าหัวน้ำ
เนี่ยโอ้ก็เรียกได้แต่ว่า
เออ
อยากได้เป็นเจ้าแท้
โอ้ เบอะ
นั่น
ค่าหัวน้ำแม่น่ะ
ละขึ้นเลยล่ะขึ้นเลย
ว่ามันค่าแต่งเพลงบ่แม่น
วิวขึ้นเลย
เออ
ว่ามันค่าแต่งเพลงบ่แม่น
แต่งแล้ว